ตอนนี้ก็กำลังจะเชิญเจ้าหญิงไปสู่โต๊ะรับประทานอาหารแห่งเมืองหิมะขาวค่ะเพื่อนๆ ค่ะ เบิ่งโต๊ะอาหารข่อยเลิศบ่คะ ฮ่า สปีชบู for princess ค่ะ ดู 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 ขนมจีนค่ะพี่น้องเอ้ย สิมากินขนมจีนเคล้าหิมะค่ะ ขนมจีนผสมกรุง เบิ่งโต๊ะนั่งข่อยเสื้อปสตูล ฮะ เดี๋ยวสิมากินให้เบิ่งเด้อค่ะพี่น้องค่ะ นี่บรรยากาศ ดูบรรยากาศ ตัวนี้ก็จะเป็นร่มกันแดดของเจ้าหญิงค่ะพี่น้องค่ะ เนี่ย แสงแดดกำลังมา ตัวนี้ก็จะเป็นรั้วบ้าน รั้วบ้านค่ะ โอ้ย ได้บรรยากาศคักขนาดค่ะ กินข้าวปุ้น กินขนมจีนเคล้าหิมะค่ะเพื่อนๆ ค่ะ มาเด้อ สิกินให้เบิ่งได้บาดเนี่ย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ชาวยูทูบทุกคนค่ะ เบิ่งพี่น้องเอ้ย หม่องนั่งกินข้าว เดี๋ยวกำลังเด้อค่ะ เชิญเข้านั่งประจำที่เพคะ เบิ่ง ปูน ปูน เลิศ เลิศว่างอลังการบ่คะพี่น้องเอ้ย อยู่ข้างในเฮือนมัน อยู่ข้างในบ้านมันก็อบ มันก็อุ่นพี่น้องเอ้ย มันได้นั่งสะดวกสบาย แต่อยากมากินให้มันยาก มานั่งกินข้างนอก ท่ามกลางหิมะค่ะเพื่อนๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ กิน เบิ่งปูนซ้อนกัน น้ำแข็ง น้ำแข็งค่ะพี่น้องเอ้ย กินข้างในนะมันกินง่ายโพด หาหม่องกินมันยากๆ ต่อกินง่ายแล้วโลกบ่จำ เพิ่นบ่จำค่ะ นี่ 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 ขนมจีนแช่หิมะค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ย มาบัดนี้ มาเด้อ มาเด้อ แซ่บ เว้าโดนบ่ได้ค่ะ เว้าโดนขนมจีนมันสิเย็น เพิ่งตักมันฮ้อนเด้อ มาเด้อ มาเด้อ ใส่แว่นตากินนะ มันแสงมันแดด ให้บรรยากาศให้กันนายเบิ่ง เบิ่งพุ่น เอาน้ำมันเนาะ เอาน้ำหวานให้ดูดอยมา โอ้ย หนาว หนาว ในเฮือนในซานมันละอบมันอุ่นแท้สินั่งกินในเฮือน หาหม่องมันยาก มันก็ได้บรรยากาศอีกแบบหนึ่งค่ะเพื่อนๆ ค่ะ มา สั่งมัน อย่าขูใส่หัวข่อยเด้อ นี่มา นั่งอยู่ใต้ต้นไม้ กินไสก็แซ่บขนมจีน มา สปาเกตตีลาวค่ะเพื่อนๆ มันน้ำไม่ได้ดอยมาลาดบนต้น ดูดกินเลยนะคะ ไว้เอาเบียร์เย็นๆ มาเปิดด้วยล่ะ แต่ขนมจีนมั่วซั่ว แซ่บคือเก่า ใส่กุ้งแทนลูกชิ้นค่ะเพื่อนๆ กินง่ายๆ อากาศดีเป๊ะเวอร์เลย ถ่ายซ้ำบ่แหละ เขาจะเว้าอยู่ กินดีๆ โลกบ่จำว่าติ <laughs> อู้ เสียงหัว มือเริ่ม มือเริ่มแข็งแล้วค่ะเพื่อนๆ อีกคำหนึ่ง ไปละ มา กินแล้วแล้ว มุมโรแมนติกของข่อย ข้างบนก็จะเป็นหิมะอยู่บนหัวค่ะเพื่อนๆ ค่ะ <laughs> บรรยากาศคักขนาด บรรยากาศคักขนาด หิมะค่ะ หิมะ เพื่อนๆ เอ้ย สวัสดีค่ะ สวัสดีเมืองไทยเฮาคือสิฮ้อนเนาะค่ะเนาะ มาเด้อ มารับอากาศเย็นๆ นำกันนี่ หิมะเบิดเลยค่ะนี่ นี่อะ สวยปะ ตรงนี้ก็หิมะค่ะ เนาะ ก่อนลาฝากคิดถึงเพื่อนๆ ทุกคนเด้อค่ะเด้อ บ่ได้ห่างหายจากวงการไปหลายมื้อแล้ว ก็คือคายากแต่นำเฮ็ดงานเฮ็ดการอยู่ค่ะเพื่อนๆ เอ้ย บ่ได้มาทักทายเพื่อนๆ เลย ขอให้เพื่อนๆ ทุกคนจงมีแต่ความสุขเด้อ จั่งใดก็ฝากเพื่อนๆ ติดตามหญิงกีกี้ไปเรื่อยๆ เด้อค่ะเด้อ กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ใบมะกรูดให้ด้วยค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนเด้อค่ะ จุ๊บๆ Tusen tack för alla har sett på min video. Önskar alla ha en fin, nej, en fin dag. Ha det, จุ๊บๆ จุ๊บๆ